มาดูความคืบหน้าคดีหญิงไก่กันบ้างนะคะทนายสงกรานต์นำหลักฐานยื่นฟ้องต่อกองปราบปรามค่ะเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐอำนวยความสะดวกให้กับหญิงไก่รวมถึงนำหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับอดีตคนขับรถของหญิงไก่ที่หายตัวไปมายื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ นายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในฐานะทนายความของผู้เสียหายจากกรณีของนางมนตราหยกรัตนการหรือว่าหญิงไก่ได้นำหลักฐานมายื่นให้กับกองปราบปรามพิจารณาดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือซึ่งเชื่อว่ามีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีก สี่ถึงห้า คนและมีข้าราชการระดับสูงรวมอยู่ด้วย การร้องทุกข์ที่กองปราบปรามเพื่อไม่ต้องการให้ล่าช้าพร้อมกับนำหลักฐานเกี่ยวกับการหายตัวไปของนายสุนทรขันหินหรือว่านายโก้อดีตคนขับรถที่หายตัวไปไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ ส่วนกรณีหญิงไก่เตรียมให้สถานพยาบาลค่ะออกการที่หญิงไก่นะคะเตรียมให้สถานพยาบาลออกใบรับรองอาการป่วยทางจิตเพื่อใช้ต่อสู้คดีนั้นทางด้านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ประสานไปยังสถานพยาบาลดังกล่าวไม่ให้ออกใบรับรองอาการป่วยทางจิตมาใช้ในการต่อสู้คดีเนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีร้ายแรงประกอบกับหญิงไก่ได้กระทำความผิดขึ้นแล้วจึงถือว่าไม่ใช่การกระทำที่ผู้ป่วยทางจิตสามารถทำได้ค่ะ